สรุปแล้วพระธุดงค์ท่านเชื่อมั่นในพระธรรม ย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม และเชื่อในกฎแห่งกรรม หลวงปู่คำคะนิง จึงกำหนดจิตอธิษฐานว่า สาธุนะโม อันว่านมัสการ แด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งประเสริฐสูงสุด อาตมาภาพจักขออนุญาตเข้าไปในถ้ำสถานลึกลับแห่งนี้ ขอปวงเทพเจ้าทั้งหลาย อันมีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำ ตลอดจนยักษ์คนธรรพ์และพญานาค ที่สิงสถิตอยู่ณถ้ำแห่งนี้ จงได้รับทราบและเปิดทางสะดวกให้แก่อาตมาภาพด้วยเถิด อาตมาภาพอยากจะขอเข้าไปดูชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นวาสนาบุญหูบุญตา ถ้าหากมีจริงก็ขอให้ได้ดูชมสมใจ มิได้มีเจตนาโลภโมโทสัน อยากได้สิ่งของ อยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือทรัพย์สมบัติของพวกท่าน แต่ประการใดเลย เมื่ออธิษฐานจบแล้ว หลวงปู่คำคะนิงก็จุดเทียนเล่มใหญ่ที่เตรียมมาในย่ามหลายห่อ แล้วมุดคลานเข้าไปในรูดำมืดนั้น เข้าไปลึกประมาณ200 วา ก็ทะลุออกคูหาถ้ำข้างใน เป็นถ้ำกว้างประมาณ5 วา เพดานสูง มีหินย้อยจากเพดาน และผนังถ้ำสีขาวหม่นๆงดงามมาก บ้างเป็นพู่พวงห้อยลงมา คล้ายม่านหรือโคมระย้า พื้นถ้ำเป็นตะพักซ้อนขึ้น เป็นบันไดจากธรรมชาติ บนตะพักนั้นเป็นแอ่งน้ำใสแจ๋ว ปานกระจก มีหินรูปร่างคล้ายจระเข้แช่ขวางอยู่ในแอ่งน้ำนั้น ถัดลึกเข้าไป มองเห็นปากอุโมงค์ดำมืด พอจะคลานมุดเข้าไป ก็ปรากฏว่า ตรงกับนิมิตในสมาธิ เป็นความจริงทุกประการ หลวงปู่คำคะนิงจึงเดินลุยลงไปในแอ่งน้ำนั้น ซึ่งมีความลึกเพียงแค่เอวเท่านั้น พอไปถึงจระเข้หิน จึงปีนป่ายขึ้นหลังมันเพื่อจะข้ามไป แต่เป็นที่น่าประหลาดว่าจระเข้หินนั้นเคลื่อนไหวได้ มันยกตัวลอยสูงขึ้นเหนือน้ำ ปิดทางอุโมงค์ไว้ เอ๊ะ นี่มันยังไงกัน หลวงปู่คำคะนิงแปลกใจ จึงลองเอาเท้าแหย่เข้าไปใต้ท้องจระเข้หินดู ทำท่าคล้ายจะมุดลอดใต้ท้องมันไป แปลกอีกแล้ว จระเข้หินก็จมตัวลงในน้ำ ไม่ยอมให้มุดลอดเข้าไปข้างในอีก นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเสียแล้ว ต้องเป็นสิ่งลึกลับอาถรรพ์คอยพิทักษ์รักษาปากถ้ำไว้เป็นแม่นมั่น หลวงปู่คำคะนิงจึงได้อธิษฐานจิตขึ้นว่า ตัวข้าพเจ้าอยากเข้าไปดู เพื่อบูชาหูบูชาตา ถ้ามีอะไรอยากจะขอดู ไม่มีเจตนาอื่นใดเลย ทันทีที่อธิษฐานจบลง แปลกแท้ๆ จระเข้หินจมวูบลงไป กบดานอยู่ใต้น้ำ ราวกับว่ามันมีชีวิต อนุญาตให้หลวงปู่คำคะนิงลุยน้ำข้ามหลังมันไปโดยสะดวก จากนั้นก็คลานมุดเข้าไปในปากอุโมงค์ดำมืดนั้น ตอนนี้แสงเทียนยังจุดสว่าง ถือไว้อยู่ตลอดเวลา เทียนจะดับไม่ได้เลย เพราะแสงเทียนคือสิ่งที่บอกเตือนว่า อากาศในถ้ำนี้มีพอหายใจหรือไม่ อุโมงค์ลาดต่ำลึกลงไป ยาวประมาณ30 วา ก็ทะลุถึงอีกคูหาถ้ำหนึ่ง เป็นถ้ำกว้างพอสมควร เพดานสูงโค้ง มีหินย้อยใหญ่น้อย ทั้งยาวและสั้น สีสันต่างๆกัน เช่น มีสีน้ำตาลอ่อน สีขาวนวล สีแดงและสีเหลือง รูปร่างแปลกๆ คล้ายจีบม่านแพร เป็นริ้วๆก็มี คล้ายสายน้ำตกก็มี สลับซับซ้อนคล้ายตำหนักที่เทพเจ้าสร้างไว้ เมื่อกระทบแสงไฟเทียน จะเกิดประกายระยิบระยับ ดุจโรยด้วยกากเพชร สวยงามวิจิตรพิสดารมาก ทันใดนั้นเอง ตรงกลางถ้ำนั้น ก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่ร่างหนึ่งตระหง่านอยู่ ทำให้หลวงปู่คำคะนิงต้องตะลึงจังงังในทันที สิ่งมีชีวิตนั้นคือพญางูตัวหนึ่ง ใหญ่เท่าต้นตาล ดำมะเมื่อมเลื่อมพลาย ชูคอขึ้นสูงท่วมหัว ในตาเขียวเปล่งประกายเจิดจ้าคล้ายแสงมรกต จ้องมองมายังหลวงปู่คำคะนิง อย่างน่าสะพรึงกลัว เป็นพญางูที่ไม่มีหงอน หลวงปู่คำคะนิงเล่าถึงตอนนี้ว่า ท่านไม่รู้สึกหวาดกลัวมัน แต่ขนลุกซู่ซ่าไปหมด จะกลัวไม่ได้ ถ้านึกกลัวจะเป็นอันตราย ต้องกำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ภาวนาพุทโธพุทโธ ไว้ในใจเรื่อยๆ ท่องพุทโธตัวเดียวนี้แหละ คุ้มครองได้หมด พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์รวมลงอยู่ที่พุทโธตัวเดียวนี้แหละ พุทโธตัวเดียวเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ สูงสุดในสากลโลกนี้ จำไว้ให้ดี คาถาของหลวงปู่มีพุทโธตัวเดียว ใช้ได้ทุกอย่าง แล้วแต่จะอธิษฐานเอา หลวงปู่ได้เล่าว่า เมื่อหลายปีมาแล้ว หลวงปู่อยู่ในถ้ำ มีพวกผู้ร้าย 5-6 คนมาปล้น มันคิดว่าหลวงปู่ร่ำรวย เพราะญาติโยมมาหามาก มันเอาปืนอาก้ามาจ่อยิงที่หัวหลวงปู่ หลวงปู่หลับตาภาวนาพุทโธพุทโธตัวเดียวนี่แหละ มันยิงกันใหญ่ ปืนมันไม่ลั่นเลย หลวงปู่บอกมันว่า เอาเลย ยิงหลวงปู่เลย ยิงหลวงปู่ให้ตายเลย ถ้าเราเคยมีเวรกรรมต่อกัน แต่มันก็ยิงหลวงปู่ไม่ออก เพราะพุทโธตัวเดียวแท้ๆคุ้มครอง พวกมันก็พากันหนีไป แล้วตำรวจก็จับได้ เมื่อหลวงปู่กำหนดจิตภาวนาพุทโธพุทโธแล้ว หลวงปู่คำคะนิงได้พูดขึ้นกับพญางูดังๆว่า อาตมาภาพถือสัจจะที่เข้ามานี้มาขอดูชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเมืองของท่าน ถ้ามีอะไรก็ขอดูชมให้สมใจ เพื่อเป็นวาสนาบุญตาด้วยเถิด ขอดูชมเฉยๆ ไม่ได้เอาไปดอก เมื่อท่านกล่าวจบลง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น พญางูตัวใหญ่ ลดหัวต่ำลงทันที มันเลื้อยเข้าไปข้างใน ตัวมันยาวใหญ่มาก หลวงปู่คำคะนิงยังคงยืนงุนงง ถือเทียนเฉยอยู่ พญางูตัวนั้นได้เอี้ยวคอหันกลับมาดู แล้วผงกหัวให้ คล้ายเป็นเชิงบอกให้ท่านเดินตามไป หลวงปู่คำคะนิงจึงถือเทียนเดินตามไปห่างๆ ลำตัวของพญางูนั้นยาวคล้ายจะไม่สิ้นสุด ท่านเดินตามไปข้างๆมัน ครั้นแล้วมันก็หยุดลง ทำหัวก้มๆเงยๆ ลงที่พื้นถ้ำ 2-3 ครั้ง ตรงนั้นเป็นปากหลุมถ้ำดำมืด ท่านเข้าใจโดยวิถีจิตว่าพญางูตัวนั้นบอกกล่าวไม่ให้ลงไปในปากถ้ำหลุมดำนั้น เพราะจะเป็นอันตรายให้ระวัง จากนั้นพญางูได้เลื้อยตรงไปทางขวามือ แล้วหันมาผงกหัวขึ้นขึ้นลงลงให้ท่านเข้าไปดู เมื่อเข้าไปดูพบว่าตรงนั้น มีหินย้อยลงมาสวยงามมาก คล้ายม่านแพรเป็นริ้วๆ พญางูได้ยื่นหัวของมันชะโงกเข้าไปข้างๆหินย้อยรูปม่าน ปรากฏว่ามีรูใหญ่ ดำมืด พญางูผงกหัวขึ้นขึ้นลงลง คล้ายจะบอกให้ลงไปในรูนี้ จากนั้นมันก็เลื้อยนำทางลงไปก่อน ท่านถือเทียนจุดสว่างลงไปในรูนี้ ตามหลังมันไป ทางลงนั้นราบลื่นเกลี้ยงเกลา เพดานและผนังอุโมงค์ทางลงกระทบแสงเทียน เป็นประกายระยิบระยับ พร่างพรายไปหมด คล้ายแสงดาว นับแสนนับล้านดวงในท้องฟ้า อุโมงค์ทางลงลาดต่ำลงไปเรื่อยๆ จากการกำหนดหมายจดจำไว้ อุโมงค์นี้ พุ่งตรงไปยังด้านทิศตะวันออก คือแม่น้ำโขง อุโมงค์นั้นมีความยาวมาก เดินจนรู้สึกเหนื่อย เทียนหมดไปหลายเล่ม เมื่อท่านหยุดยืนพักเหนื่อย พญางูก็หยุดบ้าง แล้วเอี้ยวคอมาดู ผงกหัวขึ้นขึ้นลงลง คล้ายบอกให้ตามไป ท่านก็ออกเดินทางต่อไป กะว่าเดินไป1 วันเต็มๆแล้ว ไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นคูหาถ้ำกว้างขวางมาก วิจิตรพิสดารด้วยหินย้อยเป็นหลืบๆ ฉากคล้ายท้องพระโรง มีแสงสว่างรุ่งเรือง อันเกิดจากหินย้อย เปล่งแสงคล้ายดวงดาว ตอนนี้เทียนที่จุดสว่างนำทางได้ดับลง หลวงปู่คำคะนิงรู้สึกหายใจไม่ออก ไม่มีอากาศหายใจ จึงกำหนดจิตอธิษฐานขึ้นว่า ข้าพเจ้าขอได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เถิด ข้าพเจ้าอยากดู อย่าเพิ่งให้ตายเลย พออธิษฐานจบ ก็มีอากาศหายใจอย่างสดชื่น รู้สึกร่างกายหายเหนื่อย กระปี้กระเป๋าขึ้นมา ตอนนี้พญางูใหญ่ซึ่งหยุดดูอยู่ ได้ผงกหัวขึ้นขึ้นลงลงให้ตามไปต่อ เมื่อออกเดินไปก็เห็นเพดานอุโมงค์ข้างบน เป็นหินสีขาวใสกระจ่างเหมือนกระจก กว้างประมาณ20 วา มองขึ้นไปเห็นเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลเอื่อย เห็นท้องฟ้าอยู่เหนือน้ำนั้นด้วย ความรู้สึกบอกว่าข้างบนคือแม่น้ำโขง เวลานี้ท่านกำลังอยู่ในอุโมงค์แก้วเมืองบาดาล ใต้แม่น้ำโขง พญางูได้เลื้อยนำทางเข้าถ้ำโน้นออกถ้ำนี้ วกไปวนมา แต่ละถ้ำสวยงามวิจิตรพิสดาร ด้วยหินงอกหินย้อย ตามผนังถ้ำนั้น รุ่งเรืองไปด้วยแสงแก้วมณีสีต่างๆสว่างไสวเต็มไปหมด